ชอบดูคลิปเด็ดๆใน TikTok ชอบแชทไลน์แต่บางทีก็หงุดหงิดไม่ได้อย่างใจ วันนี้เรามีเคล็ดลับใช้ TikTok และ Line มาฝากกัน สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิญ Panraphee โซเชียลยอดฮิตในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น TikTok ที่หลายๆคนก็ชอบดูคลิปสนุกๆกันนะคะ อะไรฮิต อะไรฮอต อะไรเป็นเทรนด์ต้องรีบถ่ายรีบโพสต์ แต่บางทีก็รีบเกิน จนกระทั่งเขียนแคปชั่นผิดๆถูกๆ พิมพ์ถูกบ้างผิดบ้าง ถ้าจะต้องอัพคลิปกันใหม่ก็เสียดายเสียเวลาแย่เลย หลายคนก็สงสัยว่าแล้วแบบนี้เราแก้แคปชั่นที่เราพิมพ์ไปแล้วได้ไหม เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะแก้แคปชั่นที่เราเขียนไปแล้วบน TikTok ได้นะคะ ทำง่ายๆแบบนี้เลย ขั้นแรกก็เลือกคลิปของเราที่ต้องการแก้ไข แล้วก็กดที่สัญลักษณ์จุดสามจุด เลื่อนหาเมนูแก้ไขโพสต์ สัญลักษณ์ดินสอกับขีดเส้นใต้นั่นแหละค่ะ เมื่อกดเข้ามาปุ๊บ ก็สามารถแก้ไขข้อความแคปชั่นได้เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่แก้แคปชั่นนะคะ เราจะเพิ่มแฮชแท็กเข้าไป หรือจะแท็กหาเพื่อนคนไหน หรือจะแก้ location หรือแม้แต่แก้ปก แก้ข้อความบนปกก็ทำได้ด้วย พอแก้ไขเสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกไปเลย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าอยากจะแก้เท่าไหร่ก็แก้ได้นะคะ เขาก็มีเงื่อนไขเหมือนกันค่ะว่าจะแก้ได้แค่วันละครั้ง แล้วก็สามารถแก้ได้หลังจากที่โพสต์ไปแล้ว เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือตอนนี้ TikTok สามารถใส่คำบรรยายอัตโนมัติได้แล้วนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ แล้วก็ไม่ได้เปิดใช้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องมาเช็คกันก่อนค่ะว่าเราได้เปิดใช้คำบรรยายอัตโนมัติหรือยัง
โดยเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรา กดที่ขีด สาม ขีด แล้วก็เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลื่อนๆหาเมนูภาษา เจอแล้วก็คลิกเลย เจอหัวข้อแสดงคำแปลเสมอ ก็ให้เลื่อนเปิดสวิตช์ไฟให้เป็นสีสีแบบนี้ ก็จะเป็นการเปิดการใช้งานคำอธิบายและคำบรรยายของวิดีโอ โดยเราสามารถเลือกภาษาได้ด้วยนะคะ โดยภาษาที่แปลจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น เกาหลีก็เลือกไปได้เลย แล้วก็กดที่ปุ่มเสร็จสิ้น
และถึงแม้ว่า TikTok จะทำคำบรรยายอัตโนมัติมาให้ แต่ก็มีบ้างนะคะที่เขียนคำผิดอาจจะไม่ได้เป๊ะนัก เราก็สามารถแก้ไขให้เป๊ะได้แบบนี้ นี่
เข้าไปที่คลิปของเราที่ต้องการจะแก้ไขคำบรรยาย กดที่จุดสามจุด เลือกเมนู จัดการคำบรรยาย สัญลักษณ์หน้าจอขึ้นซับแล้วก็จะมีตัวฟันเฟืองอยู่มุมด้านล่าง แล้วก็กดแก้ไขคำบรรยาย มาถึงหน้าคำบรรยายแล้วก็เลื่อนๆดูคำบรรยายเลยนะคะ ว่ามีคำไหนที่เขียนผิด เจอปุ๊บก็คลิกเข้าไปเลย อย่างอันนี้คำว่าซ้ำ ซอโซ่สระอำไม้โท แต่ในคำบรรยายอันเนี้ยไม้โทอยู่ด้านล่าง ซึ่งก็ถือว่าผิดนะคะ ก็ให้เรากดไป ระบบก็จะโชว์ประโยคในช่วงที่คำบรรยายชุดนี้แสดงขึ้นมาบนคลิปวิดีโอ คำไหนผิดก็ทำการกดลบเหมือนเราพิมพ์ข้อความปกติ หรือใครอยากจะเติมความน่ารักกุ๊กกิ๊กก็ใส่อีโมจิประกอบคำบรรยายไปด้วยก็ได้นะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็ให้กดที่คำว่าบันทึก ไล่กลับมาเช็คดูอีกทีแล้ว โอเค ก็ให้กดที่คำว่าเสร็จสิ้น ระบบก็จะทวนคำถามว่าบันทึกการแก้ไขขั้นสุดท้ายหรือไม่ ก็ให้เรากดที่บันทึก เพียงเท่านี้คำบรรยายที่เคยผิดผิดถูกถูกก็จะถูกต้องเป๊ะแล้วนะคะ
และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจของ TikTok ก็คือการโพสต์เป็นภาพนิ่งกับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Photo Mode ซึ่งใน Photo Mode นี้ก็ไม่ใช่แค่เอาภาพมาเรียงต่อกันเป็นวิดีโอนะคะ แต่ว่าเป็นการโพสต์ภาพนิ่ง ทำยังไง มีขั้นตอนง่ายๆ หยิบมือถือมาทำตามได้เลย ขั้นแรกก็เข้าแอป TikTok ตามปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็ไปกดที่สัญลักษณ์บวก จากนั้นก็กดอัปโหลดแล้วก็เลือกภาพนิ่งที่เราต้องการจะโพสต์เลยนะคะ จะเลือกรูปเดียวหรือว่าเลือกหลายรูปก็เลือกได้เลย นี่ เลือกแล้วก็กดปุ่มถัดไป คราวนี้มาใส่เพลงกันค่ะ เราจะใส่เพลงอะไรก็เลือกได้เลย ใส่ข้อความ เติมสติกเกอร์ เติมฟิลเตอร์ ปรับปรุง หรือจะ crop ตัดส่วนไหนก็จัดการได้เลย
โดยถ้าใครอยากจะสลับให้เป็นโหมดวิดีโอ ก็กดปุ่มสลับเป็นโหมดวิดีโอ แต่ถ้าอยากจะโชว์ภาพแบบ photo mode หรือว่าโหมดรูปภาพ ก็ไม่ต้องกดปุ่มนี้นะคะ เมื่อทุกอย่างโอเคแล้วก็กดที่ปุ่มถัดไป คราวนี้ก็ใส่คำอธิบายแบบจัดเต็มไปได้เลยค่ะ โดยสามารถใส่ได้สูงสุด สองพันสองร้อย อักขระ จะใส่แฮชแท็กหรือจะแท็กพูดถึงใคร ปักหมุดสถานที่ตั้ง ใส่ข้อความ หรือว่าข้อมูลเหมือนตอนที่เราลงคลิป TikTok ก็ทำได้ตามปกติเลยนะคะ ทุกๆอย่างพร้อมแล้วก็กดที่ปุ่มโพสต์ไปเลยค่ะ
และแอปต่อไปที่ฮิตกันสุดๆ ก็คือแอป Line เราใช้ทั้งทำงานทั้งคุยเล่น ส่งข้อความหากันส่งรูปภาพส่งวิดีโอและอื่นๆ อีกมากมายนะคะ และบ่อยครั้งที่เราส่งภาพหาเพื่อน เราก็อยากจะเบลอบางส่วน เช่นเลขบัตรประชาชน หรือว่าข้อมูลส่วนตัวบางอย่างที่เราไม่อยากจะเปิดเผย ครั้นจะต้องไปโหลดแอปใหม่มาเพื่อทำการนี้โดยเฉพาะคือเพียงแค่จะเบลอข้อมูลเนี่ยมันก็วุ่นวายใช่ไหมคะแล้วก็เสียเวลาด้วย มันจะดีกว่าไหมก็ในเมื่อเราส่งหากันทาง ไลน์ แล้วทำให้จบในตัวด้วยแอป Line ตัวเดียวเลยคำตอบก็คือทำได้ค่ะ เราสามารถเบลอภาพด้วยแอป Line ซึ่งวิธีเบลอภาพผ่านแอป Line เนี้ยทำได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็บนมือถือทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ เราขอยกตัวอย่างการทำบนมือถือละกัน อย่างเช่นทีมงานต้องการส่งภาพไปให้เป็นเอกสารนะคะ ซึ่งในเอกสารนี้ก็มีข้อมูล ชื่อนามสกุล ที่อยู่ และที่สำคัญเลขบัตรประชาชน ซึ่งถ้าไม่เซ็นเซอร์แล้วเผลอส่งต่อไปให้เพื่อนใน ไลน์ หรือว่าเผลอโพสต์ลงโซเชียลก็งานเข้าแน่ละค่ะ งั้นขั้นแรกก็ให้เข้าห้องแชทไลน์ของเพื่อนที่เราจะส่งภาพไปให้เขา หรือถ้าไม่ได้จะส่งให้คนอื่น ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็เพียงเข้าไปที่ Keep Memo ของเราเองได้ จากนั้นก็กดที่สัญลักษณ์รูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราต้องการทำการเบลอ โดยแตะที่รูปนั้น แล้วเราก็จะเข้ามาที่หน้าตกแต่งแก้ไขรูปภาพค่ะ คราวนี้เราก็จะเจอการเลือกเบลอได้สองแบบนะคะ ก็คือจะเบลอเป็นช่องสี่เหลี่ยม หรือว่าเบลอแบบ blend blend ก็คลิกเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอานิ้วลากเพื่อทำการเบลอณจุดจุดนี้เลย ตรวจดูความถูกต้องเสร็จแล้วก็กดที่คำว่าเสร็จสิ้น เท่านี้ก็จะได้ภาพที่ทำการเบลอข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อยากตกแต่งอะไรเพิ่มก็เพิ่มได้เลยนะคะ แต่ถ้าโอเคแล้วล่ะก็กดเซฟแล้วก็เก็บไว้ใช้คราวหลังได้ หรือว่ากดที่สัญลักษณ์ลูกศรเพื่อส่งไปให้เพื่อนได้เลยทันที ซึ่งถ้าหากว่าเราทำบนคอมพิวเตอร์ ก็ทำการเบลอภาพแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ โดยกดที่สัญลักษณ์แคปหน้าจอ จากนั้นก็ลากแคปหน้าจอบริเวณที่ต้องการ กดสัญลักษณ์พู่กัน นี่ไงคะ สัญลักษณ์เซ็นเซอร์เบลอภาพ อยากเบลอส่วนไหนก็ลากลากถูๆเบลอเบลอไปได้เลย เป็นยังไงคะ แบบนี้สะดวกดีไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรมาเพิ่มแถมข้อมูลเราก็ปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ แต่เราก็ยังต้องมานั่งระวังกันเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ด้วยความที่แอป Line เนี่ยเป็นแอปที่คนใช้กันเยอะมากๆในประเทศไทย แล้วก็อีกหลายประเทศด้วย ก็เลยมีเหล่าบรรดามิจฉาชีพ ใช้ช่องทางนี้ล่ะค่ะ มาหลอกปล้นเงินของเรา หรือว่ามาหลอกลวงทำให้เราเกิดความเสียหาย วันนี้เรามี ห้า วิธีป้องกันมิจฉาชีพบนแอป Line มาบอกกันค่ะ
เรื่องที่หนึ่งกับการอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จาก Line โทรมาขู่เหยื่อว่าจะระงับบัญชี Line เจอสายโทรศัพท์โทรมาแบบนี้บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวโดนระงับบัญชี เพราะ Line ประเทศไทยได้ทวิตเตือนอย่างชัดเจนในกรณีนี้ว่า Line ไม่มีนโยบายติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ ใครเจอแบบนี้ให้วางสาย แล้วอย่าให้ข้อมูลใดๆโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะเขาคือมิจฉาชีพ หรือแม้แต่เพิ่มเพื่อนทางไลน์ไป พูดคุยก็ไม่มีค่ะแต่ Line จะติดต่อผ่านแบบฟอร์มสอบถาม contact ซี ซี ดอท ไลน์ ดอท มี และอีเมลที่ให้กรอกในฟอร์มเท่านั้น โดยจะไม่มีการขอรหัสผ่านหรือข้อมูลส่วนตัวจากผู้ใช้งานทุกกรณีแน่นอน
เรื่องที่สอง ชวนสมัครงาน ชวนเพิ่มเพื่อน แล้วก็หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว
โดยทั่วไปบริษัทต่างๆจะไม่นิยมประกาศรับสมัครงานผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เจอแบบนี้ให้ระวังและอย่าเพิ่งเพิ่มเพื่อนและคลิกลิงก์ใดๆโดยเด็ดขาดนะคะ แนะนำว่าให้ติดต่อกับทางบริษัทนั้นๆโดยตรง หรือตรวจสอบรายละเอียดบนเว็บไซต์ทางการของบริษัทนั้นจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ซึ่งกลโกงชวนสมัครงานก็ไม่ได้มีแค่บนแอป Line เพราะ Facebook ไอ จี ก็มีเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นมีสติก่อนสมัครงาน รวมถึงการกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ใครไปด้วยนะคะ เรื่องที่สามกับมุกชวนลงทุนในบริษัท Line หรือแจ้งว่าเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล ซึ่งทาง Line ไม่มีนโยบายชักชวนให้ลงทุนหุ้นในบริษัทเป็นอันขาด ส่วนกรณีเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล ไม่ว่าจะเป็นของ Line หรือหน่วยงานไหน ก็ให้ตรวจสอบกันให้ดีๆ จากช่องทางเป็นทางการของหน่วยงานนั้นๆเท่านั้นนะคะ
ซึ่งเรื่องหลอกลงทุนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยหลักพันล้าน แล้วก็เคยเกิดขึ้นกันมาแล้ว
ระวัง โดนหลอกลงทุนให้ปั๊มยอดวิวและกดไลค์แลกกับผลตอบแทน ซึ่งก็จะอ้างว่าเป็นบริษัทโปรโมทแอปพลิเคชันและสื่อออนไลน์ที่ทำสัญญากับ YouTube ทำไปทำมาก็จะหยุดจ่ายค่าตอบแทน จึงมีผู้เสียหายทั่วประเทศกว่า สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คน รวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าพันล้านบาท ที่น่ากลัวก็คือ บริษัทดังกล่าวยังคงหลอกลวงอยู่ แต่ย้ายช่องทางในการโฆษณาจากเพจ Facebook ไปใช้ช่องทางของ Instagram แทน ยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ
เรื่องที่สี่ก็คือต้องระวัง Line Official Account ปลอม บางทีคนร้ายเนี่ยก็ทำเป็น Line Official ปลอมๆของบริษัทนั้นบริษัทนี้ แล้วก็มาหลอกคุยแล้วก็ทำให้เราหลงเชื่อใจ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาหลอกขโมยข้อมูลส่วนตัว หรือแม้กระทั่งทำให้เราเสียเงินได้ ฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตกันให้ดีๆว่านั่นคือ Line Official ปลอมหรือเปล่า
โดยวิธีสังเกตว่าบัญชีทางการไลน์ของจริงหรือของปลอม ให้ดูที่โล่สีน้ำเงินหรือโล่สีเขียวที่อยู่หน้าชื่อบัญชีค่ะ ซึ่งจะได้รับการรองรับโดยไลน์ในกรณีที่เป็นโล่สีเทา แนะนำให้ทุกคนทำการตรวจสอบก่อนนะคะว่าร้านค้าหรือว่าหน่วยงานนั้นๆเป็นของจริงไหม ผ่านช่องทางอื่นอีกครั้ง โดยไม่หลงเชื่อเพียงเพราะจำนวนเพื่อนที่แสดงบนหน้าโปรไฟล์เท่านั้น เพราะเขาก็สามารถปลอมแปลงกันได้ค่ะ
และเรื่องที่ห้า สารพัดมุกตีเนียน หลอกขอข้อมูลส่วนตัว หรือหลอกขอยืมเงิน
โดยมิจฉาชีพจะเล่นบทบาทสมมุติ อ้างเป็นเพื่อนหรือว่าอ้างเป็นคนอื่น โดยมิจฉาชีพจะหลอกขอข้อมูล ขอรหัสผ่าน ทักมาขอยืมเงิน หรือขอข้อมูลส่วนตัวรวมไปถึงอาจจะส่งลิงก์แปลกๆมาให้เราคลิก ซึ่งก็ไม่ควรคลิกลิงก์นั้นเป็นอันขาด ควรติดต่อเจ้าตัวผู้ถูกแอบอ้างผ่านช่องทางอื่น อย่างเช่นโทรศัพท์ เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นบุคคลคนเดียวกัน หรือหากพบว่าไม่ใช่บุคคลคนนั้นจริงๆ ก็ให้กดรายงานในแชทไลน์ดังกล่าวไปได้เลยนะคะ
และนี่ก็คือสารพัดมุกการหลอกลวงผ่านทางแอปพลิเคชัน Line นะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ ขอแถมการหลอกลวงผ่านทาง Line OpenChat กันหน่อย ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็ใช้ Line OpenChat กันเยอะนะคะ เคยเจอไหมคะ แอดมินปลอม ทำตัวว่าเป็นแอดมินของห้อง OpenChat นั้นๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ เสร็จแล้วก็จะมาชวนให้คลิกลิงก์ ชวนให้ย้ายห้องไปห้องนั้นห้องนี้ห้องโน้นนั่นแหละค่ะ คือการหลอกลวง เขาอาจจะพาเราไปหลอกลวงขอข้อมูลส่วนตัว หลอกให้เราไปเสียเงิน หลอกให้เราไปซื้อของแล้วก็ไม่ได้ของ หรืออีกสารพัดการหลอกลวงที่เขาจะพาเราไป ฉะนั้นต้องมาสังเกตกันหน่อยนะคะว่าแอดมินปลอมกับแอดมินตัวจริงเนี่ยมันต่างกันยังไง ทาง Line ประเทศไทยเขาก็ได้บอกวิธีสังเกตไว้แบบนี้ค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างแรกสังเกตที่รูปโปรไฟล์ จะเป็นแอดมินตัวจริงหรือตัวปลอม ให้ดูที่สัญลักษณ์มงกุฎจะต้องคร่อมทับรูปโปรไฟล์นะคะ สอง ตรวจสอบจากรายชื่อสมาชิกค่ะ ชื่อลำดับแรกต้องเป็นชื่อของเรา ส่วนชื่อลำดับที่สองที่ต่อจากเราจึงจะเป็นแอดมินตัวจริง และถ้าหากกลุ่มนั้นมีแอดมินหลายคน ชื่อก็จะไล่เป็นลำดับถัดลงมา อย่างอันดับสามก็จะเป็น co-admin ตัวจริงค่ะ ซึ่งถ้าหากพบมงกุฎรวมอยู่กับสมาชิกกลุ่มคนอื่น แสดงว่าน่าจะเป็นแอดมินปลอมนะเนี่ย แล้วถ้ารู้แล้วว่านั่นน่ะแอดมินปลอม ก็อย่าลืมรีบแจ้งแอดมินตัวจริงให้ดีดเขาออกไปจากห้อง จะได้ไม่ปล่อยให้เขามาแฝงตัวเป็นมิจฉาชีพกันต่อไปในห้อง Line OpenChat นั้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่แค่แอป Line เท่านั้นนะคะ โซเชียลไหนๆทุกวันนี้ก็มีมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่เต็มไปหมด ฉะนั้นเวลาใช้งานก็ต้องมีสติพิจารณากันดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามรายการของเรากันไว้ เราก็จะคอยมาเตือนกันตลอดๆ จะได้รู้ทันกลโกงของเหล่าบรรดามิจฉาชีพค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ